ไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
ผมมาวัดสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับ หาความไว gyro ของตัวเองเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาในโหมด training นะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาไล่เก็บ scope ทุกอันเลยนะครับ ผมเอาแค่ red dot นะครับ แล้วก็4 5 6 4 5 6ไว้ไม่มี6ไม่มี5โอเคแล้วก็เลือกปืนที่ชอบนะครับ ผมเลือก M4 แล้วก็มาเลือกของแต่งนะครับ ของแต่งผมแนะนำเป็นแม็กดำแล้วก็คอมเพนต่างๆ grip มือหน้ามือสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เพิ่งอัพมาแล้วก็ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าตอนเราสเปรย์เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้แค่เฉพาะ อันนี้เท่านั้น ทุกคนจะสังเกตเห็นมือผมนะครับ ตรงนี้โอเค แล้วก็อันนี้เป็นแบบ gyroscope นะครับ สามารถมาเปิดได้ตรงความไวแล้วก็ gyroscope ตรงนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาที่เลนส์ก่อนเลยนะครับ เลนส์ตรงนี้เนี่ยคือเวนความไวตรงกล้องนะครับ ก็คือหันหน้าจออย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเลนส์นะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดตั้งค่าแยกเนี่ย ก็จะมี แยกออกมาข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเฉพาะตอนที่เรายิงแล้วเราหันนะ อันนี้คือความไวเลนส์นะครับ หลังจากที่ยิงแล้ว โอเค ผมแนะนำให้ปรับข้างบนเนี่ยเป็นความไวที่ เร็วกว่าข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเราใช้ไว้สำหรับหันหน้าจอตอนไม่เจอคน พอเจอคนเนี่ยเราก็ใช้หันหน้าจอแบบที่2นะครับ แบบข้างล่าง แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้มือในการยิงนะครับ หันไปยิงผมใช้ gyroscope ล้วนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไปปรับที่ gyroscope แทนนะครับ gyroscope ผมก็เปิดแยกเหมือนกันครับ gyroscope เนี่ยจะมีตอนที่เราไม่ได้ยิงศัตรู ตอนที่ไม่ได้ยิงศัตรูจะเป็นอย่างนี้ครับ จะอยู่ข้างบนนะ อันที่ไม่ได้ยิงศัตรูเนี่ยจำไว้เลย จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วส่วนข้างล่างเนี่ยต้องเปิดตั้งค่าแยกก่อนนะ ถึงจะขึ้นนะครับ อันนี้คือเมื่อยิงศัตรูแล้วความไวก็จะเป็นตามข้างล่างนี้นะครับ เมื่อยิงศัตรูแล้วเป็นยังไง เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะ โอเค red dot นะครับ นี่เขาเรียกว่า red dot นะครับทุกคน เราก็จะหาปรับตั้งแต่ความไวกล้องตรงนี้เลยนะ ผมแนะนำให้ปรับตั้งแต่เลนส์ก่อนเลย แล้วค่อยไป gyro นะครับ เลนส์ก็จะเป็นตอนหัน หันอย่างนี้นะครับ อันนี้หันเมื่อไม่เจอคนเห็นไหม มันจะไวมากเลย แต่ปกติแล้วผมจะใช้ gyro นะครับ ในการหัน ใครที่ใช้ gyro ล้วนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปรับความไว gyro ให้มันไวขึ้นนะครับ แทนการปัดหน้าจอหันอย่างนี้เนาะ แล้วก็เวลา ปรับข้างล่างเนี่ยผมก็จะปรับต่ำๆนะครับ ไม่ได้ปรับไวเท่ากับข้างบนนะครับ เลนส์กล้องนี่สามารถปรับช้าได้เลยนะ อันนี้ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ gyro นะครับ คือคนที่ใช้นิ้วเล่นเป็นหลักเนี่ยให้ไปปรับเลนส์นะ แนะนำแต่ถ้าคนที่ใช้ gyroscope แนะนำให้ปรับที่ gyroscope นะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคนผู้เล่นที่ใช้ gyroscope นะครับ โอเคทำตามผมได้เลยนะ TP ไม่ใช้ศูนย์เล็งคืออะไร TP ไม่ใช้ศูนย์เล็งคือแบบนี้ครับ แล้วก็แบบนี้นี่ก็คือ 400 อันนี้คือไม่ใช้จะไม่แบบใช้อะไรนะครับ เราใช้ข้างหน้านี้ซูม แล้วก็ 400 ผมใช้ 400 เพราะว่ารู้สึกว่ามันโอเคนะครับ เวลาเราหัน โอเค แล้วข้างล่างผมก็จะปรับ 400 เหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นแล้วมันชินแล้วนะครับ โอเค เรามาดูที่เล็ง TP นะครับ เล็ง TP คืออะไร มันคือปุ่มนี้ครับ ปุ่มซูม ปุ่มซูมทำให้แบบกระสุนเกาะกลุ่มขึ้น ผมแนะนำให้เปิดนะครับ ส่วนมากเราจะใช้ตอนเอียงข้างมากกว่าครับ เอียงข้างแล้วก็ใครที่เล่น iPad ก็น่าจะกดได้ครับ แต่ว่าถ้ามือถือเนี่ยปุ่มมันอาจจะเต็มเนาะ อาจจะต้องเพิ่มไปนะครับ โอเค นี่ครับ เริ่มมาที่ red dot เลยนะ gyroscope เลื่อนลงมา ข้างบนเราก็ปรับตามปกตินะครับ ผมจะปรับข้างบนไวกว่าเสมอเนาะ การที่เราปรับข้างบนไวเนี่ย คือเวลาเราหันหน้าจอมันจะหันไว แต่เวลาเรายิงมันจะช้าลงนะครับ เวลาเราปรับข้างบนข้างล่างไม่เหมือนกัน ทริคง่ายๆ ก็คือปรับข้างบนไวกว่าข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู red dot ผมกันนะครับ โอเค สมมุติผมรู้สึกว่ามันแบบไม่นิ่งพอ ผมก็จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ทีละนิดนะ ทีละ 3% นะครับ โอเค พอรู้สึกโอเคเนี่ย ก็ไปปรับ scope อื่นต่อครับ ต่อมาเป็น scope 2 scope 2ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็จะไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะ ผมจะไปที่ scope 3เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู scope 3กันนะครับ เลื่อนออกมาห่างๆนะครับ เวลาสเปรย์เนี่ยจะได้รู้นะว่ามันดีดหรือไม่ดีดนะครับ โอเค ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วครับ แต่ว่าอาจจะต้องไวกว่านี้นิดนึง เพราะว่า รู้สึกเหมือนเราต้องก้มเยอะไปหน่อยนะครับ โอเค ผมคิดว่าประมาณนี้ดีละ ประมาณ scope 4นะครับ scope 4แล้วก็เนี่ยไล่ปรับทีละ scope นะครับ มันก็จะขึ้นมา หรือคุณจะกดซ้ายบนก็ได้ครับ มันก็จะมีคำว่าเลน ADS ให้เลยนะ ไม่ต้องกดเข้าไป ตั้งค่านะครับ ตรงนี้แต่ว่าผมไม่กดตรงนี้ดีกว่านะครับ มันจะงงนะ โอเค scope 4ผมก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ผมคิดว่ามันโอเคแล้ว ต่อไปก็คูณ6นะครับ คูณ6เต็ม โอเค ผมคิดว่าอาจจะต้องไวกว่านี้นิดนึง เพิ่มสัก2นะครับ เพราะว่ายิ่งขบไกลเนี่ยเราต้องเพิ่มทีละนิดทีละนิดเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ บางครั้งมันไวเกินไปนะครับ โอเค ผมคิดว่าโอเคละ หลังจากนั้นก็ลองมาใส่ ของแต่งได้เลยครับ แล้วก็ลองยิงดูนะ ตั้งแต่เรดดอท สังเกตนะครับ เป้าไม่ดีดเลยนะ อยู่กับที่นะครับ อยู่กับที่นะครับผม เห็นไหมทุกคน นิ่งมากเลยนะ โอเคครับ ใครก็ลองเอาไปวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ทริคก็คือ ข้างบนปรับไวกว่าข้างล่างครับ ข้างบนจะปรับไวกว่าข้างล่างตามนี้ แล้วก็เวลาเพิ่มสัก 5 3 2 ถ้าเกิดระยะใกล้ให้ปรับ 5% ค่อยๆปรับทีละ 5% ถ้าระยะไกลค่อยๆปรับ ระยะกลางนะครับ ค่อยๆปรับทีละ 3% แล้วก็ไกลสุดเนี่ยค่อยๆปรับทีละ 2% หรือเปอร์เซ็นต์เดียว มันก็จะได้ความไวของคุณมาละ ผมแนะนำว่าให้หาความไวของตัวเองดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทุกเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ผมใช้ iPad ใช่ไหมทุกคน แล้วแบบบางครั้งมันก็แบบไม่ได้เหมือนกันตลอดไปนะครับ iPad มันก็จะแบบ ใหญ่แล้วก็มีความหนัก อาจจะต้องเพิ่มแบบความไวเยอะ แต่ถ้าเป็นมือถืออย่างเงี้ย เพิ่มความไวอาจจะต้องไม่ต้องไวแล้วผม แต่ผมมาส่วนตัวผมเล่นทั้งความไวใน iPad กับมือถือเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ โอเค ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า เจอกันครับ
My tan line starts here.